สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะจ้างวดที่แล้วแอดบัวคำศรีให้57ออก75เนาะจ้ามาตามต่อค่ะงวดนี้แอดบัวคำศรีเราให้มา378 591 2ตัวก็คือ78 91 35และ41เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางตำเล่าแอดรัชนกตอนเย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนเย็นเดี๋ยวลงให้แน่นอนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสร้างนกมักคำนวณว่าซั่นเนาะจ้า2ตัวบนคือ18 87 38 3ตัวบนมีชุดเดียวเนาะค่ะมี418เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ2ตัวล่างของสร้างโนดว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะสร้างโนด2ตัวล่างช่างโนดเด่น1เนาะจ้ะเด่น1เราบอกว่าแนวนี้ล่ะ14 15 17และ19เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางของแอดช่างโนดเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดชายกูลนะคะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเข่า75กับเขาเบิด3ตัว2ตัวเลยเนาะจ้ะสูตรนี้เพิ่นมาครบ5ตัวมาครบบนแถมล่างพร้อมว่าซั่นมาเบิ่งงวดนี้จ้ะเพิ่นจับให้เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า496 492 467และ497ว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดมักแนวทางของแอดชัยกูลเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางแม่นบนแม่นล่างเนาะค่ะพี่น้อง แม่นบนแม่นล่างเฮามาเบิ่งแม่นบนก่อนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแม่นข้างเทิง1ตุลาเด่น8เนาะจ้ะ2ตัวคือ 81 85 89 3ตัว 489 283 และ 081 ข้างล่างเด่น 7 07 27 47 และ 87 อันนี้คือแนวทางแม่นบนแม่นล่างเนาะค่ะพี่น้องคะกพิจารณาเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ละเลขดับเนาะค่ะเนาะเลขดับแนวทางของ SKE เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าดับบนงวดนี้เนาะพี่น้อง ดับบนงวดนี้คือดับศูนย์เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดมักหรือว่าติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไปเป็นแนวทาง ดับประหยัดตังค์ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับคือกันจ้าอันนี้คือดับบนเจ้าสัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะดับบนเจ้าสัววสันเพิ่นให้ดับศูนย์คือกันเนาะค่ะกับเบิ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับแนวทางของแอดหนูพีเนาะค่ะ กับของแนวทางของแอด หนูพีวาซานพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้ากับแอดเคอีว่าสิว่าแอดเคอีเพิ่นไปหนูพีเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งดับบนทุกหลักอีกแล้วพี่น้องค่ะศูนย์อีกแล้วจ้าดับบนศูนย์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะอย่าสิเลยไปฮอดแอดหนูพีเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขประมูล อาจารย์สนามบินน้ำมาสั่นค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าแนวนี้85ตัวเดียวแขนๆน่าจะอันนั่นล่ะ85มาแห้งคักงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางได้ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์สนามบินน้ำมาสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง @หมีเนาะค่ะเนาะผู้ใดรอแนวทาง @หมี @หมีงวดนี้เราบอกว่าวิ่งรูด3เน้นๆเลยเด้ค่ะพี่น้องคะ ตัวเน้นเพิ่นสิเป็น89กับ38กับ39จะเป็นอีหยังพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ2ตัว35 33 58 59และ89 89ก็เน้นเด้ค่ะพี่น้องคะงวดนี้เนาะมาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเน้นที่สุดก็คือ839เนาะจ้ะตัวรองก็สิเป็น5 38 935 958 กัน34นำเด้อครับว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นหายไปหลายงวดค่ะพี่น้องค่ะยายไพศรีไปพ้อมากก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องถามหาเนาะจ้าบ่รู้ว่าจะไปหาเพิ่นอยู่ไสก็เลยไปพ้อเพิ่นมาเนาะจ้ะจากแนวทาง2ตัวล่างของแอดมาเมิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้เข้า75เนาะจ้ะเนาะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เฮาแล้วพร้อมเนาะจ้ะมี55 66 77 57 56 65 67และ76บ่หลายคู่ค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะเพิ่นบอกว่า55 66 77ไปละเลขเบิ่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางก็เป็นเลขบ่หลายคู่เนาะเบิ่น3คู่เนาะจ้ะก็ไปกลับให้เพิ่นนำข้างล่างแนวทางล่างของแอดมาเมิดเนาะค่ะพี่น้องหายไปหลายงวดแล้วเนาะจ้ะเนาะเปิดยายไพศรีก็ไปค้นมาจนพ้อเนาะจ้ะ FC เพิ่นถามมายายไพศรีก็จัดให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มตาขี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหนุ่มตาขี้เพิ่นให้มาเด่น4เนาะค่ะพี่น้องค่ะ4 6 7ไปกับ6เทื่อเนาะจ้ะถ้าเป็นชุดเบิ่นก็สิ4 4 3 4 4 6 4 4 7และ4 4 8ตัวรองก็สิเป็น439 483และ485เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายแล่ยายแล่เราบอกว่าเด่น5กับ6ว่าสั่นมาเบิ่ง3โตเพิ่นเนาะจ้ะยายไพศรีก็จะอ่านตั้งแต่ตัวเพิ่นเน้นขีดปากกาสีเขียวไว้เนาะจ้ะ265 625 386และ743ชุดเต็มแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของยายแล3ตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรลางเนาะจ้าสูตรลางแนวทางของหนุ่มสุพรรณว่าซั่นหนุ่มสุพรรณมันก็หลุดไปหลายงวดแล้วเนาะจ้าสูตรนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้57เข้า75เนาะค่ะเนาะเฮามาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แล้วว่าแนวนี้แล้วบอกว่า04 05 06 14 15และ16อันนี้คือแนวทางลางอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางล่างอย่างเดียวว่าซั่นเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บรรจงมากำว่าซั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้ล่างเด่น7กับ5เนาะจากละ57ออกตรงออกตัวกลับเนาะจ้าออก75เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาแล้วว่าแนวนี้ข้างเทิงแลน4กับ6ว่าซั่น3ตัวบนคือ8 6 4 2ตัวบนก็คือ6 4 8 4และ8 6ข้างล่างเด่น9กับ6เนาะจ้ะ ตัวเด่นก็คือ69กับ19ว่าซั่นตัวรอง1 68กับ18ว่าซั่นเนาะค่ะจากแนวทางของอาจารย์บรรจงมากำว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ล่าง2โตมา1โตว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์ต้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า0กับ5มาแท้ตัวข้างล่างตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ตนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเพิ่นตัดออกมาให้บักหลายพี่น้องค่ะเหลืออยู่แค่3ชุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เหลืออยู่แค่3ชุดเพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละ60 50และ30เท่านั้นพี่น้องจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเพิ่นตัดออกมาแล้วเนาะจ้าจากเต็มหน้ากระดาษเหลือซ้ำนี่จากแนวทางของแอดนาเนาะค่ะ แอดนาดับ2ล่างแต่ยายไพรสีดับ3ล่างพี่น้องค่ะแต่เก่าสูตรที่ตรงกันแต่งวดนี้สูตรบ่ตรงกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอโทษหลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ล็อกพารวยว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแนวทางล็อกพารวยเนาะค่ะเพิ่นว่าแนวนี้3ตัวบนคือ4 9 3ล็อกล่าง93ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะ รัฐบาลไทยว่าซั่นเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้อง85 28 93และ721ตุลา65ว่าซั่นค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปูชัยภูมิว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะปูชัยภูมิเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า เลขฝันว่าซั่นค่ะพี่น้อง877วิ่ง7เน้นๆก็คือ77ว่าซั่นตัวรอง78กับ66บนล่างว่าซั่นเลขดับ เพิ่นบอกว่าเลขบ่น่าลงทุนอันนั้นคือตัวเน้นเพิ่นแล้วเนาะจ้าที่ว่าเลขฝันเนาะมาเบิ่งเพิ่นมั่นใจว่าดับบนล่าง 100% ว่าซั่นพี่น้องค่ะ1 19 47 75 25 53 81 31 6 69และ79อันนี้คือแนวทางดับบ่มาทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางปูชัยภูมิเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้คันพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์เกษตรหน้ายาว่าซั่นเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่น เลข เด่น10ล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้7เนาะจ้ามา75เนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น2ล่างค่ะพี่น้องค่ะหลัก10คือ2ล่างเนาะค่ะจากแนวทางของเกษตรนายาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเจพร เฮาก็มาปิดท้ายด้วยเจพรนี่แล้วนะคะพี่น้องค่ะเจพรเพิ่นมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ73 55 47 24และ93อันนี้คือแนวทางเจพรว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพรสีอ่านตัวเลขผิดยายไพรสีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพรสีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า